ช็อกโกแลต spread อรุณสวัสดิ์หลับสบายไหมจ๊ะ บอกทีว่านั่นช็อกโกแลตไม่ใช่อย่างอื่น อร่อยมากงำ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 ผมว่าผมอยากกินอีก นี่ ไม่ไหวเลย ใครสอนมารยาทลูกเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะ ฉันเอง เอาล่ะ ฉันต้องดูแลหน่อย มีอะไรอยู่ในโหลด้วยน่ะ กล้วยเหรอ เฮ้ย อย่างน้อยเขาก็กินผลไม้แล้วนะ ไหนดูซิว่ามีอะไรอีก น้ำอัดลม เป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอเคหนุ่มน้อย เราต้องจัดการกับคราบเลอะๆนี่แล้ว ถอดแว่น แม่ครับ สัปดาห์ที่แล้วผมอาบน้ำแล้วนะ ไม่ต้องมาอ้าง ต้องล้างออก แม่ครับ ผมอยากได้น้ำอัดลมไม่ใช่น้ำเปล่า นี่ไม่อร่อยเลย หยุดบ่นได้แล้ว ขวดกดสบู่นี่ทำให้ฉันได้ไอเดีย เช็ดหน้าก่อน ได้เวลากินแล้ว หยุด เดี๋ยวก็ทำเลอะอีก ลองนี่ ช็อกโกแลตแบบกด ว้าว เอานี่ ช็อกโกแลตแบบไม่เลอะ เราแค่ต้องปาดมัน ให้หนู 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 อร่อยจัง เอาอีก แบบนี้หนูชอบ กินเลยจ้ะลูก เฮ้ย ฉันซื้อเฟรนช์ฟรายมาให้ เย้ ของโปรดเลย เธอก่อนเลย เฟรนช์ฟรายต้องกินกับซอสมะเขือเทศ ใช่ ซอสเยอะๆ ว้าว ไม่คิดว่าใส่เยอะไปหน่อยเหรอ โอ้ ไม่ ยังก่อน ฉันไม่ชอบราดซอสบนเฟรนช์ฟราย ฉันชอบเอาจิ้มซอสมากกว่า ซึ่งหมายความว่าฉันต้องมีที่ให้ใส่ซอสน่ะ เอาล่ะ จับจีบขอบหมดแล้ว ทีนี้ก็มีที่ให้ใส่ซอสแล้ว เห็นไหม ฉันทำถาดใส่ซอสเล็กๆ ช่างเหอะ ฮะ อะไรติดมือฉันน่ะ ซอสนี่มาจากไหนน่ะ โอ้ย มันรั่วออกมาจากก้นกล่อง มันเละหมดแล้วโอ้ โอ้พระเจ้า <laughs> เฟรนช์ฟรายเต็มหน้าเธอเลย บอกแล้วว่าใส่ซอสเยอะเกิน ฮ่าฮ่าตลกมาก ยังดีที่ยังมีเบอร์เกอร์ เอ้ย วันนี้วันแย่สุดๆเลย กลิ่นเหมือนมีใครทำกับข้าวนะ โอ้ย โซเฟีย ผัดผักเหรอ ฮะ อันนี้มัน เนี่ยเหรอ เอาไว้กันน้ำมันกระเด็นใส่ไง ก็ตอนที่ฉันเทน้ำมันเตรียมจะผัด แล้วพอมันเริ่มร้อน น้ำมันก็กระเด็นใส่ฉัน โอ้ยฉันไปทำอะไรให้เนี่ย กระเด็นใส่อย่างกับทำสงคราม พอกันทีแบบนี้ ขวดนี่ดูแข็งแรงดีนะ ใช่เลย เทน้ำออกไปแล้วก็เอาตะหลิวใส่เข้าไป แล้วก็ตัดก้นขวดแหย่มือเข้าไปได้เลย ฉลาดสุดๆว้าวเลอะเทอะไปหมดเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณรีโนเวทบ้านครั้งใหญ่ ถึงขนาดจำไม่ได้ว่ากินข้าวไปตอนกี่โมง โอ้ยกินน้ำหน่อยน่าจะดีขึ้นนะ ยกลำบากจริง เขายังชั่ว โซเฟียกลับมาสักทีนะ อ๋อฉันไปซื้อของมาเธอหิวไหม ฉันมีของดีมาฝากด้วยนะ ซ่อมฉันอยู่ไหน โอ้ยฉันก็ลืมไปเลยว่าในนี้ไม่มีโต๊ะ ทำไงดีล่ะทีเนี้ย คิดออกแล้วเราต้องมีแค่ เปลี่ยนโลกไปเลยด้วยสิ่งนี้ พร้อมกินหรือยังลงมือเลย กินให้อร่อยนะเพื่อน ฉันชอบมะเขือเทศที่สุด เหมือนกันพอดีคำเลยอะ ที่รองชักโครกนี่ของใหม่ใช่ไหม
นี่ต้องเป็นทริปที่เลิศสุดๆเลย เธอพร้อมไปผจญภัยกันแล้วยัง ฉันน่ะตั้งตาคอยกินมาร์ชเมลโล่ปิ้งสุดๆเลย ตื่นเต้นและสนุกมากมาย ดีจ้ะ สนุกแน่จ้ะ แถมอากาศก็เป็นใจอีกเห็นไหม จ้า เธอพูดถูก เดี๋ยว นั่นเงาอะไรน่ะ โอ๊ย แดดไม่ส่องแล้วว่ะ บ้าจริง ทริปพังหมด โห เธอเศร้าเลยอ่ะ นี่เรายังมีมาร์ชเมลโล่นะ อย่างน้อยฉันก็จะยังพอกู้สถานการณ์นี้ได้ ขั้นแรกเอามาร์ชเมลโล่เสียบไม้ แล้วก็วางบนเครื่องปิ้งขนมปัง ได้เวลาเปิดให้มันปิ้งแล้ว คอยหมุนด้วยนะ จะได้ไม่ไหม้ท่าทางจะได้แล้วล่ะ ดูสิ ฉันมีอะไร ตายแล้ว เธอทำได้ไงอะมาร์ชเมลโล่ปิ้งของโปรดฉันเลย ได้เวลาชิมแล้ว อร่อยจัง ใช่ ออกมาสุดปังเลย พร้อมจะลองเคล็ดลับอันอื่นหรือยัง ถ้าเธอพร้อมนะ พิซซ่านี้ก็ดูดีอยู่นะ แต่เธอตัดผิดวิธีหมดเลยอะโอ้คราวนี้ถาดเล็กลงมาหน่อย แต่ก็ดูเหมือนพิซซ่าธรรมดานะ น่าสนใจ อยากจะลองกันหน่อยไหม ฉันว่าฉันมีถาดหนึ่งในนั้นนะ ในนี้บอกว่าห้ามแตะแน่ โทษนะเควิน มาดูกันเผื่อว่าเขาจะไม่ทันสังเกตเห็น ฉันขอลงมือทำเอง ตัดลงมาตรงกลางเลยใช่ไหม อย่าลืมตัดครั้งที่สองด้วยนะ จะต้องตัดให้รอยเนียบด้วย ฉันว่าก็ดูดีนะ คราวนี้เอาออกมาแล้ว แล้วดันสองซี่เข้าหากัน นี่ไง กลิ่นหอมจัง แต่เรายังมีอีกสิ่งที่ต้องทำนะ ตัดอีกรอบน่าจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนจริงไหม ได้แล้ว ถ้าเธอไม่บอกใคร ฉันก็ไม่บอก ใช่เลย ฉันอยากกินอีกชิ้นแล้วล่ะ สวยเป๊ะทาดา ไอเดียนี้สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ เธอได้ยินอะไรไหม นั่น เควิน เราแทบไม่เหลืออะไรไว้เลยนะ เขาคงไม่สังเกตหรอกใช่ไหม กลายเป็นพิซซ่าที่กินได้คนเดียวไปแล้ว เร็วเข้า เข้ามาแล้ว พิซซ่าฉันอยู่ไหนน่ะ เธอสองคนคงไม่ได้กินหรอกใช่ไหม เปล่า ฮะ ทำไมมันโคตรเล็กขนาดนี้ น่าสนใจสุดๆเลย ฉันจะเอาไปกินในห้องแล้วกัน เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ฉันจะทำให้ทุกคนอึ้งด้วยมื้อเย็นสุดอร่อยนี้ ต้องใช้วัตถุดิบสดๆ อู้เหมือนว่าไก่จะสุกแล้วนะ กลิ่นน่าอร่อยมากเลย โอ้ มันแห้งไปนิดนึงนะฉันว่ารสชาติก็คงจะโอเคละมั้ง ฉันว่าฉันแก้ได้นะ โอ้ยทำไมนาฬิกาไม่เตือนฉันเนี่ย เอ้ย นาฬิกาซื่อบื้อ แกทำให้ฉันดูแย่เลย ต้องรีบหาวิธีแก้แล้ว คิดออกแล้ว ฉันนี่หัวใสจริงๆสวัสดีครับ ผมอยากสั่งอาหารหน่อยครับ ขอบคุณครับ โอ้มาไวจริงๆ ขอบคุณมากครับ อู้กลิ่นหอมกว่าที่ฉันทำมากๆเลย หน้าตาน่ากินจัง พออยู่บนจานฉันแล้วก็เหมือนฉันทำเองเลย โอ้แขกมาแล้ว มีอะไรกลิ่นหอมๆอยู่ตรงนี้ ของฉันเหรอ ฉันทำเองเลยนะ ระวังด้วยล่ะยังร้อนอยู่ อู้ เลอะเทอะไปหน่อยนะ จะว่างั้นก็ได้ ฉันว่าฉันพอดีกว่า แต่ก็อร่อยดีนะ เฮ้ย ให้ฉันทำอะไรให้ดูนะ พร้อมนะ เอาแผ่นตอร์ติญ่ามาแล้วผ่าแค่ครึ่งหนึ่งแบบนี้ แล้วก็วางไส้ลงไปทั้ง4ส่วน อาจจะเป็นท็อปปิ้งหรือเครื่องปรุงรสก็ได้ แล้วค่อยๆพับไปทีละส่วนแบบนี้ พับ1ครั้งในแต่ละส่วน ครั้งสุดท้ายแล้ว perfect แค่นี้ก็ไม่หกเลอะเทอะแล้ว อ่ะ อร่อยมากเลยใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องกินทาโก้แบบเดิมอีกต่อไป